สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า บนดอยก็ประมาณ 11-12 องศาอยู่นะเจ้า ในช่วงเช้าๆ เนาะ พอสายๆ ก็จะแควนน้อย 14-15 องศานะเจ้า อันนี้ก็ตื่นเจ๊ามานึ่งข้าวเป่าไฟนะเจ้า ตั้งหม้อนึ่งไหข้าวเนาะ ถามว่าเย็นมากไหม ร่างกายอาจจะชินแล้วเนาะเจ้า อันนี้ก็นึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวอันก็จะไปตลาดนะเจ้า ส่วนปดไหข้าวนี่พ่อรับช่วงต่อนะเจ้า มาเตี๋ยวหม้อนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ปิดฝานะเจ้า ปะ ก็เดี๋ยวเฮาไปตลาดด้วยกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวไปดูของกิ๋นของว่างเฮาจะได้อะหยังมาเนาะ วันนี้เฮาจะแก๋งยอดมะพร้าวนะเจ้า ป๋ายจิกจะลิ่วบ่าป๊าวนะเจ้า คนเมืองฮ้องอ่องบ่าป๊าวนะเจ้า อันไปตลาดได้มาสองอันเนาะ สองชิ้นใหญ่ๆ เลยนะเจ้า เดี๋ยวไปดูแม่แก๋งยอดมะพร้าวกั๋นนะเจ้า เอายอดมะพร้าวมาหั่นมาซอยนะเจ้า คนเมืองฮ้องอ่องบ่าป๊าวนะเจ้า ยอดมะพร้าวเนี่ยก็ทำได้หลากหลายเมนูเนาะ จะเป๋นยำก็ได้ เป๋นแก๋งก็ได้ ต้มจืดก็ได้นะเจ้า หรือว่าผัดก็อร่อยเนาะ มีรสชาติหวานนะเจ้า บ่เฝื่อน บ่คันอะหยังสักอย่างเนาะ กิ๋นดิบก็หวานจ้อยๆ นะเจ้า แต่ถ้ากิ๋นนักท้องมันจะอืดนะเจ้า ก็กิ๋นพอดีพอดีเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเอานิยมมายำนะเจ้า ก่อนเอาไปยำก็ลวกหื้อน้อยนึ่งก็ได้นะเจ้า อันนี้ก็หั่นซอยพอประมาณนะเจ้า บ่บางเกินไป บ่หนาเกินไปเนาะ ยอดมะพร้าวสุกง่ายนะเจ้า ถ้าแก๋งเมินมันก็จะเละนะเจ้า แก๋งยอดมะพร้าวเนี่ยใส่จะข่านหื้อน้อยนึ่งนะเจ้า ฟักจะข่านใส่อ่อนๆ นะเจ้า ฟักจะข่านเสร็จเรียบร้อยไปหน้าเตาเลยเนาะ วันนี้เฮาจะแก๋งใส่จิ๊นย่างนะเจ้า ตั้งกระทะนะเจ้า ใส่น้ำมันกระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า พริกแก๋งลงไปคั่วนะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งยอดมะพร้าวใส่หมูย่างนะเจ้า หมูเป๋นของดิบของคาวเนาะ ถึงจะย่างแต่มันยังบ่สุกเตื้อนะเจ้า เอามาผัดมารวนหื้อก่อนนะเจ้า ผัดจ๋นหอมได้ตี้เนาะ ก็จะใส่น้ำลงไปนะเจ้า แล้วก็เฮาก็จะตั้งอ่อมทิ้งไว้จ๋นหมูสุกหมูเปื่อยนะเจ้า รอสักกำเนาะ อันนี้ก็หมูใก้สุกใก้เปื่อยแล้วมาปรุงรสเพิ่มเติมนะเจ้า ใส่กะปิลงไปหื้อน้อย ใส่ปลาร้านะเจ้า แก๋งเมืองนี่ใส่ปลาร้าเยอะๆ เลยนะเจ้า ช้อนแม่มันน้อยนะเจ้า ก็ตักใส่หลายรอบหน้อยเนาะ ผงชูรสเล็กน้อย ผงนัวนิดหน่อยนะเจ้า แล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไปนะเจ้า กำเดียวก็สุกแล้วนะเจ้า ยอดมะพร้าวนะเจ้า เปื่อยดีแล้วก็ใส่ผักละผักแคแล้วก็จะข่านลงไปนะเจ้า เดือดบอดๆ กำเดียวก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แก๋งยอดมะพร้าวใส่จิ๊นย่างนะเจ้า ใส่จิ๊นหมูย่างนะเจ้า ใส่ผักละผักแคเนาะ แก๋งแบบเมืองๆ เฮานี่แหละเจ้า